อันนี้เป็น ET นะครับ ยังไม่ได้ลงสี ET ยังไม่ได้ลงสีนะครับ ป่องออมสินเป็นงาน ออมสินเป็นงานสังกะสีนะครับ อันนี้เป็นพีระมิดงานไม้นะครับ เปิดได้ นะครับ ไว้ใส่ของ พีระมิด งานไม้ ส่วนนี้ขวดโหลขนาดเล็ก นะครับ อันนี้ตะกร้าทองเหลือง แบทแมน อันนี้หงส์นะครับทำจาก โลหะ อันนี้เบนซ์นะครับ เบนซ์เปิดประทุน คันใหญ่นะครับ BM เปิดประทุนนี่เป็นงานพลาสติกครับ อิตาลีนะครับ อันนี้ลูกโลก ลูกโลกสังกะสีนะครับ ออมสินเก่าๆนะครับ อันนี้รถเข็นเล็กครับ อันนี้ไข่เอเลี่ยน อันนี้ที่ใส่ชานะครับ ปลุกชางานทองเหลืองนะครับ ส่วนนี้ เป็น ซิปโป้นะครับ ขายตามสภาพนะครับ หัวเข็มขัด รถใส่เหล้านะครับ มาทางนี้เป็นตลับนะครับ ตลับ นะครับ อันนี้เป็นกระไหล ตลับ อันนี้เป็นเต่านะครับ กระไหลเงินนะครับ อันนี้เป็นฟักทองนะครับ กระไหลเงินฟักทอง ส่วนนี้เป็นตลับทองเหลืองเป็นเต่า นะครับ ส่วนนี้เป็นนกคุ้มนะครับ เป็นทองเหลืองตัน นะครับ นกคุ้มเป็นงานทองเหลืองหล่อตัน ส่วนนี้ตลับนี่เป็นช้างนะครับ ตลับช้าง นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตลับทองเหลืองเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งลายยิงฉลุ นะครับ ยิงฉลุ ส่วนนี้ก็เป็นบาท ตอกลายยิงลวดลายลงไปนะครับ บาทเล็ก นะครับ วิทยุนะครับ NHK Japan นะครับ หม้อโอยใบ เล็กใบใหญ่ แก้วก้นจีบกรีนสปอร์ต อันนี้ เป็นเรซินรูปปั้นคนป่า นะครับ รูปปั้นคนป่า ส่วนนี้เป็นเกวียน เกวียนนี้เป็นเหล็กเส้นทั้งเส้นเลยนะครับ เกวียนนะครับ เป็นเหล็กเส้น ส่วนนี้ก็ตะเกียงนะครับ ตะเกียงของบัตเตอร์ฟลาย นะครับ ตะเกียงของบัตเตอร์ฟลาย อันนี้หมวก นะครับ เป็นไฟเบอร์นะครับ หมวกนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ หมวกเป็นไฟเบอร์ ส่วนนี้เป็น งานสังกะสีเก่านะครับ เป็นชิงช้านะครับ งานสังกะสีเก่า ข้างหลังเป็นกล่องดนตรีนะครับ เป็นกล่องดนตรี กล่องลงด้วยฝังมุกนะครับ ข้างในเป็นเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ